แอร์ให้พวกเฮานะครับ มันอาจสิบ่ได้เป็นส่วนตัวคือบ้านเฮาล่ะเพราะเฮามาเฮ็ดงานเนาะลูกเนาะ เฮามาเฮ็ดงาน โรงอาหารจังซี่อ้ายก็หาโต๊ะหาตังมาตั้งอย่างดีเลย เวลาแขกมาเฮาจังสิบ่อยากอายคน ชุดหางเครื่องปีนี้อ้ายก็ลงทุนเกือบสี่ล้านบาท เพื่ออยากให้เฮาสวยเฮาหล่อเฮางามเฮาบ่ได้น้อยหน้าผู้ใด นะครับ ครูอ้ายก็หาครูระดับประเทศมา มาสอนให้พวกเฮาเพื่อเฮาสิได้มีวิชาที่ดีพร้อม มีการแสดงที่ดีที่ไปที่ไปวัดกับ วัดใจเจ้าภาพ ให้เพิ่นสนอกสนใจเฮาให้เพิ่นจ้างเฮาต่อ นะฮะ มันสิมีหยังอีก นะครับ แต่ใดๆเราก็คือความพอใจล่ะ คันเฮาสร้างความพอใจมันเกิดขึ้นในตัวเจ้าของแล้วเฮาก็ เฮาก็สิอยู่ได้แบบมีความสุข ที่นี่เราบัดที่นี่กับสิมาเว้าเรื่องการจ่ายเงิน อยู่ที่นี่เรา จะจ่ายเงิน วีคแรกเนี่ย เฮาอาจสิจ่ายเป็นวีคเป็นบ่ต้อย ปกติที่เราจ่ายช่วงเดือนแรกเดือนที่สองเราจะจ่ายทุกสัปดาห์นะครับ แต่เดือนที่สามที่สี่มานี่คือเรามีมีเริ่มมีเงินเก็บแล้วก็จะสองวีคจ่ายครั้งหนึ่งเพื่อที่เราจะได้เงินที่มันเป็นก้อนใหญ่กว่าเดิม นะครับ เงินก้อนใหญ่กว่าเก่า และปีนี้ พี่แก้ปัญหาให้หลายๆอย่าง ไอ้มีลังแจก ลังเป็นลังลังถังน้ำแข็งที่มันบ่มีใส่ในไหมเหมือนของเสียงอีสาน แม่นกน้อยเป็นคนสั่งให้เขาบอกว่าตรงนี้จะตอบโจทย์แล้วก็ไม่ให้มีปัญหาเรื่องลังแตก อันนี้แจกทุกคนฟรีนะครับ ใช้งานฟรีแต่ต้องส่งคืน เออใส่งานฟรีแต่ต้องส่งคืนบ่บ่ให้แบกไปบ้านเด้ นะครับ อันนี้คือการแก้ปัญหาเรื่องลังแตก แล้วก็ปีนี้มีรถแอร์ทั้งหมดห้าคัน ที่นี่การมีรถแอร์เนี่ย เจ้าสะอาดเพียงพอบ่ เออ มันสิมีเด้ฮะละคนเงียวใส่ขวดก็มีอันนี้บ่ได้เว้าหน้าเกลียดเด้บ่ได้เว้าขายหน้าเด้เพิ่นคนเบิ่งไลฟ์สดหลายบ่ ปาดคนเบิ่งไลฟ์สด สี่พันเก้าร้อย คน อันนี้มันมีแต่ว่าปีนี้ก็สิบ่มีแล้ว เพราะว่าเฮาพัฒนาแล้วเนาะไอ้หารถแอร์ให้รักษาความสะอาด เพราะว่า ใดๆแล้วคือพวกเราอยู่ตรงนั้น เฮาใส่ชีวิตอยู่กับรถเนี่ย เฮาใส่ชีวิตอยู่กับรถ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บุเนี่ย ปีหนึ่งสองร้อยสิบแปดสองสมมติว่าสองร้อย ห้าสิบงานเนี่ย ปีหนึ่งมีสามร้อยหกสิบห้ามื้อนี่เฮามาอยู่นำกันนี่หลายกว่าอยู่บ้านพุ่นนี้ แล้วมาอยู่ด้วยกันสองร้อยสิบแปดอ่าสองร้อยห้าสิบงานเนี่ยชีวิตเราหลักๆเลยคือการอยู่บนรถ ฉะนั้นรถแล้วมันก็ไม่ใช่รถเราคนเดียว ก็เป็นรถที่ต้องอยู่ส่วนรวม เฮาสิสกปรกขนาดใดก็ตาม เราต้องนึกถึงคนอื่นด้วย ถ้าไม่นึกถึงตัวเองก็ให้นึกถึงคนอื่นด้วย เพราะอย่างถ้าเฮาสกปรกเชื้อโรคมันก็จะไปอยู่บนรถ เวลาเป็นไข้เป็นหนาวเนี่ยคันรถแอร์เนี่ยคันติดผู้หนึงนี่คือติดนำกันเด้ลูก ความสกปรกนี่คันเหม็นนะละคนนี่โอ้ยกูไปพ้ออาหารทะเลยกถุงขึ้นนอนขูโคบโคบอยู่ นอนก็จนว่าเป็นรุ่นโป้งขนแล้วก็มี ห้ามเอาเสื้อผ้าที่ยังไม่แห้งขึ้นไปห้อยไปตาก
แสดงว่าบ่พ่อขางัวไผเท่อยู่เด้อ
เราต้องวาง